ว่าเดี๋ยวกระเทยจะมาประกวดเออนางงามการเดินสายเก็บตัวในสมุยนะ
พร้อมไหมทั้งสามคนอิ่มยังคะ
ยังขอกินก่อน
เรียกหมูไงวะ เอาเอาไปไหนเล่าเอา
โอ๊ย my god สวยมาก
ทำไมความยาวเรือกับความยาวไหลไม่เท่ากันเลยวะ
แฟนนางงามนะคะขอเสียงหน่อยค่ะ และ Miss ล็อกล็อก สองพันยี่สิบ ได้แก่ Miss
ล็อกล็อก
เก็บตัวนางงาม นางงาม นางงามเนี่ยนางงามหนึ่ง นางงามสอง นางงามสามแล้วก็กรรมการ อะไรมันไม่ได้เอ่ย
มาค่ะล็อกล็อกค่ะไหนๆก็อยู่สมุยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเที่ยวสมุยกันแบบธรรมดาธรรมดามันก็เออมันก็ไม่ล็อกแล้วใช่ไหมเออเราก็มาเออมาล็อกล็อกแบบนางงามว่าเดี๋ยวกระเทยจะมาประกวดเออนางงามการเดินสายเก็บตัวในสมุยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเก็บตัวกันหลายๆที่ในสมุยนะคะอ่ะที่แรกที่เราจะเดินทางไปเก็บตัวกันที่ไหนไปดูค่ะ นี่ก่อนจะเดินทางไปเก็บตัวนะคะวันนี้มิสล็อกล็อกสองพันยี่สิบนะคะได้ผู้สนับสนุนใจดีนะคะที่อยากจะมาเติมเต็มความสุขให้ทุกการเดินทางนะคะด้วย bucket ไก่ทอดจาก KFC ชุดไก่เติมสุขค่ะ อันนี้เขารวมความอร่อยเอาไว้ให้ทุกคนได้แบ่งปันความสุขตลอดการเดินทางนะคะโอ๊ยกินง่ายกินสะดวกเติมสุดให้ทุกคนได้ครบทั้งแก๊งเลยนะคะจะเดินทางไปไหนเดินทางไปกับใครไปเก็บตัวไปเก็บใจไปเก็บอะไรนะคะก็ให้คิดถึง KFC ค่ะ มามาเร็วปักปังกัน สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะเอาชุดไก่เติมสุขค่ะ
ได้ค่ะ
bucket อะ bucket
ทานที่นี่หรือว่ากลับบ้านคะ
เอากลับบ้านค่ะเดี๋ยวจะเอาไปกินบนแบบระหว่างเก็บตัวประกวดนางงามคุณพี่
เป็นชุดเติมสุขนะคะกลับบ้านนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ อุ้ยเอาสองชุดเลยคุณพี่
ได้ค่ะออเดอร์ชุดไก่เต็มสุขด้วยนะคะสองชุดค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ไป
ทุกการเดินทางจะถูกเติมเต็มด้วยความสุขด้วย KFC ชุดไก่เติมสุข
จะออกเดินทางไปไหนใกล้ไกลให้ KFC Bucket เป็นเพื่อนระหว่างเดินทางแบ่งปันความสุขและอิ่มท้องกันทั้งกลุ่ม
KFC ชุดไก่เติมสุขหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มค่ามากมีขายถึงแค่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะสั่งสะดวกง่ายทุกช่องทางการซื้อ อะไรอ่ะ
อ่านชื่อของตัวเองค่ะ
อาเรียล่า
พอลี่น่า
อันนี้ของหนูเป็นอะไรคะ
โอ้ยกาเบรียล่า
กาเบรียล่า
ทำไมชื่อมึงดีจังเลยอ่ะ
ก็ทำไมบอกว่าจะเอาทิราบิเตียทำไมไม่ได้ทิราบิเตีย
เขียนไม่เป็น
ขอกินขอกินไก่ไม่มีกระดูกได้
กาเบรียล่ากาเบรียล่าได้
นะ
ฉันกินวิงแซ่บของฉัน เราว่าเก็บอีกกล่องหนึ่งไว้ให้น้องหมูบนเกาะมาสุกกินดีกว่าเราเดินทางไปหาน้องหมูเราต้องแบบเออทำให้น้องหมูมีความสุขด้วยหรือมึงโชว์ตลกให้น้องหมูดู
ให้น้องหมูกินดีกว่าจะได้อิ่ม
ได้แป๊บนึงนะมึงมาเตะบอลหรือมึงมาประกวดนางงามกันอ่ะมึงด้วยค่ะสองคนค่ะ
ทำไมคุณไม่อันนี้เหรอเธอตีความนางงามผิด
แต่จะยืดกางเกงขาสั้นแล้วเสื้อฮาวายกางเกงขาสั้นประกวดนางงาม
มันคือการเก็บตัว
มันไปสวยซ่อนรูป
เขาบอกเก็บตัวนางงามมีที่ไหนแต่งหน้าเต็มค่ะเนี่ย
ถ้าไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลย
พร้อมไหมทั้งสามคนอิ่มยังคะ
ยังขอกินก่อน
เราไปกินระหว่างเดินทางไหมบนเรือบนอะไรอย่างนี้ได้
ก็เป็นไปได้นะ
เพราะว่ามันเติมเต็มความสุขทุกการเดินทางแล้วนะ จริงๆทางกองประกวดมีให้เรียกเรือยอชต์ด้วยนะคะแต่กระเทยรู้สึกว่าเออธรรมดาไปเรือยอชต์เราก็เลยนั่งเรือวางท้องไปนะคะอุ้ยคุณพี่ทำอะไรคะ
มาเรือเลยไหมไหม
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยเป็นไบเป็นไบไบวินเหรอจับมือนางงามจับมือนางงาม ถึงแล้วค่ะที่เก็บตัวเกาะมัดสุมแต่เสือกมาตอนมรสุม ลำบากนิดนึง
ทั้งสามคนคะพร้อมที่จะรับภารกิจแรก
มีภารกิจด้วยเหรอ
มีภารกิจแรกของทุกคนที่จะต้องทำก็คือการถ่ายรูป
อุ้ยพอเทศเหรอ
มันจะมีของสามอย่างที่คุณจะต้องถ่ายรูปอย่างที่หนึ่งคือหมูอย่างที่สองมะพร้าวและอย่างที่สามเรือซึ่งเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านนะคะโอดอยออกกัน
โอดอยออกอะไรอะไรย่อยผักผักตายมาวันตูส้ม
อ่าวันตูส้มก็ได้ค่ะวันคนที่ชนะนะคะจะเป็นผู้เลือกว่าจะได้ถ่ายที่ location ไหนก็ได้และยังมีสิทธิพิเศษโดยเลือกที่อีกสองที่ให้ผู้เข้าแข่งขันที่เหลือ
เฮ้ยคนเดียวเลือกเหรอ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ไม่รู้แหละแต่ถ้ากูแพ้ก็คือพวกมึงก็คือไม่ได้ไม่เห็นอยู่ในเทปต่อไปเลย วันตูส้มเสมอกันเนาะวันตูส้มวายแพ้ วันตูส้ม
อ่ะละค่ะกระเบียร่าค่ะ
มะพร้าวกูขอต้นมะพร้าวไม่งั้นการเดินทางไม่งั้นการเดินทางตลอดทั้งทริปของมึงก็คือไม่ happy แน่ไม่มีความสุขแล้วจ้ะ
อย่าพูดไปเรื่อย
โอเคถ้าขนาดนี้หนูคิดถ้ากับหมู
เอางี้ก็คือนี่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ยุติธรรมคุณพี่คะเลือกให้หน่อยได้ไหมหนึ่งหมู
หมู
สอง
มะพร้าว
ต้นมะพร้าว
เรือ
สามเรือ
ใครเหมาะกับจะถ่ายกับอะไรมากที่สุด
เออ
เลือก
ให้พี่เจนนี่หมูแล้ว
จะถ่ายกับต้นมะพร้าว
อ่ะคนนี้คนนี้อะไร
เออเลิศ
อ่าต่อไปค่ะ
คนนี้อะไร
แป๊บหนึ่งมึงมะพร้าวมะพร้าว
ไปจ้างมาใช่ไหมหรือว่า
แม่
ใครปล่อยคิวมาเมื่อกี้
เออเต้นใช่ไหม
พี่น้ำตาลเขาเพิ่งเดินมา
อ๋อโอเค
อ่าสรุปสรุปเป็นยังไงคะ
อ่ะก็เป็นเอกฉันท์
ได้
มะพร้าวหมูเรือ
ขอบคุณพี่น้ำตาลค่
โอเค
ขอบคุณนะค
แต่
ะ
ะ
เมื่อกี้คิดท่าโพสกับหมูแล้วอะ
ทั้งสามท่านพร้อมนะคะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
โอเคค่ะ
เธอต้องล่อหมูลงลงทะเลอุ้ยเร็วๆเตรียมกล้องโก้เตรียมกล้อง
เออตรงนั้นมันมืดไง
เออกำลังล่อออกไปข้างนอกอยู่พี่เขาบอกให้อุ้มไปเลยอุ้มลูกหมู นี่มันอีคอปะวันมันอีคอปไหมไม่อูดอูดอูด
ไม่ครอบไม่ครอบแต่มันเหยียบอะไร
อูดอูดอูดเรียกหมูไงวะ
อูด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 
อูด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 มึงช่วยกูด้วยแคมเปญนี้กูจะแพ้แล้วเหรอ
พี่น้ำตาลแกงหนึ่ง
เอาเอาไปไหนแล้วเอา น้อง อุ้ยฉันถ่ายตรงนี้ไหม
เออสวยมากสวยมาก
โอ๊ยโอ๊ย
ระวังน้อง
<laughs> ได้ได้ได้
หาอะไรกินโอ๊ยมาหาอะไรกินอีกแล้วอ่ะเอามามา ไหนดูซิดูรูปซิ
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
อะไรเอล่ารู้สึกว่าโอเคค่ะหลายคนอาจจะถ่ายหมูกับริมชายหาดแต่ว่าเราถ่ายกับในคอกไปเลย
ใช่เธอถ่าย
แหวก
ต่อไปเป็นตาของใครคะ
นี่นี่ไปตรงน้องไปตรงน้องมะพร้าวของซันของซัน
โอเค
อ่ามาพร้อมนะหนึ่งสอง ซื้อไม่ไหวดอกแพงมากซื้อไม่ไหวไม่ใช่แพงมากนะ
ทำไม
ไม่คุ้มกับราคา
เฮ้ย
อ่าไปต่อไปกันตาคุณก๊อฟ
ใครจะเป็น
โอ้ย my god สวยมากอ่า
ได้อยู่นะว่าบอก
ตัวเต็งซุปมาหลายรายแล้วจ้า
อ่ะเรายืนบ้างเรายืนบ้าง ดู happy แล้วไม่ต้องดูรูปด้วยเพราะว่า แบบสับ ทำไมความยาวเรือกับความยาวไหลไม่เท่ากันเลยวะ
โอเคค่ะ
โอเคหนูได้แล้วพอเลยนะได้แล้ว
ไปเก็บตัวกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาที่บ้านพักของกองประกวดเดี๋ยวสาวงามทั้งหลายนะคะหลังจะไปออกแดดมาเราก็ต้องยังไงเออสปงสปาขัดพงขัดผิวเพื่อเตรียมพร้อมกับการ ประกวดอันยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การประกวด Miss Lock Lock สองพันยี่สิบ และนี่คือสาวงามของค่ำคืนนี้ค่ะ
เอ็ม แอล พี ศูนย์หนึ่ง เปาลีน่าบุณิกาหวัง
เอ็ม แอล ที ศูนย์สี่ กาเบรียล่า รัศมีรัตน์
เอ็ม แอล ที ศูนย์แปดเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้าเก้าหกเก้า อาเรียล่าเมาเลอร์
และนี่คือสาวงามทั้งสามท่านของเรากับคำถามรอบแรกพร้อมไหมคะคำถามนะคะจะมาจากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของค่ำคืนนี้นั่นก็คือ KFC คำถามจะถามทุกท่านด้วยคำถามเดียวกันและเราจะไม่เรียงว่าใครจะได้ตอบก่อนหรือตอบหลังนะคะคำถามมีอยู่ว่าอะไรคือสิ่งที่จะเติมเต็มความสุขในทุกๆการเดินทางของคุณและคนแรกที่จะได้ตอบมิสกาเบรียล่าค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับกาเบรียล่าแล้วกาเบรียล่าจะเติมเต็มความสุขด้วย KFC ชุดไก่เติมสุขในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทกาเบรียล่าสามารถนั่งทานที่ร้านตอนออกเดินทางหรือว่าบริการ Delivery หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ได้อย่างง่ายๆส่งถึงที่เพียงเท่านี้กาเบรียล่าก็จะเดินทางได้อย่างมีความสุขเต็มอิ่มขอบคุณค่ะ
คนต่อไปนะคะพอลิน่าค่ะ
ค่ะสำหรับปอลิน่านะคะชีวิตส่วนมากของปอลิน่าอยู่บนรถค่ะหากได้ชุดไก่เติมสุขของ KFC นะคะที่ประกอบไปด้วยไก่ทอดสี่ชิ้นนะคะไก่ไม่มีกระดูกสองชิ้นวิงแซบสองชิ้นและชุดเฟรนช์ฟรายสองชุดที่สำคัญ KFC เขาก็มีบริการ Drive Thru นะคะซึ่งตอบโจทย์การใช้ชีวิตของปอลิน่ามากๆปอลิน่าเชื่อว่าสิ่งที่จะมาเติมเต็มความสุขให้ปอลิน่า ขอบคุณมากค่ะ
และคนสุดท้ายนะคะมิสอาเรียล่าค่ะ
นกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานตินถิ่นธุรกิจแดนใต้สำหรับอาเรียล่าแล้วขอตอบว่า KFC ค่ะอาเรียล่าชอบใช้บริการใหม่ของทาง KFC อย่าง Self Pick Up ทางแอป KFC Thailand มากๆเลยค่ะแอปนี้นะคะเราสามารถเลือกบริการรับที่ร้านหรือเลือกบริการรับที่รถแบบไม่ต้องรอคิวได้เลยค่ะไปรับตามเวลาที่เลือกแบบสวยๆนั่นทำให้การเดินทางของอาเรียล่าถูกเติมเต็มไปด้วยความสุขและก็ความสะดวกแถมยังอิ่มอร่อยได้ทุกทริปขอบคุณค่ะ
และรอบต่อไปนะคะเราจะได้เห็นสาวงามทั้งสามท่านมาในชุดควิชเชนนะคะพร้อมไหมคะ ให้นางงามสามท่านไปเตรียมตัวค่ะแล้วเจอกันช่วงหน้าค่ะ และนี่คือสาวงามทั้งสามคนสุดท้ายของค่ำคืนนี้กับ Miss Lock Lock สองพันยี่สิบ นะคะ และรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายกับการตอบคำถาม ไม่ทราบว่าทั้งสามท่านพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วดิฉันจะขอไล่ไปจาก Miss พอลิน่าก่อนเลยนะคะ และเรียงไปเลยนะคะเป็นลำดับต่อไป และนางงามอีกสองท่านนะคะ กรุณาเดินไปด้านหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานจะใส่หูฟัง
หูฟังเหรอคะ ต้องอุดจมูกด้วยไหมจ๊ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
มิสพอลิน่าคะคุณต้องการจะตอบเป็นภาษากลางหรือภาษาใต้คะ
ฉัน prefer เป็นภาษากลางค่ะ
คำถามถามว่านักท่องเที่ยวมองว่าไข่เค็มไชยาเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแหลมพรหมเทพเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตคุณมีความคิดเห็นอย่างไรในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวทะเลไทยที่กำลังซบเซาณปัจจุบันให้กลับมาอีกครั้งมิสพอลิน่าคะ
ค่ะ
ถ้าคุณพร้อมจะตอบคำถามแล้วเสียงสัญญาณจะดังนับตั้งแต่ตอนนี้นะคะ พร้อมแล้ว
พอลิน่าคิดว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจท่องเที่ยวในทะเลในประเทศไทยให้หายซบเซาจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าภาครัฐยังไม่ยอมเปิดประเทศการยังตัดสินใจปิดประเทศแต่ไม่มีมาตรการการเยียวยาอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึงทำให้ส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากฉะนั้นผู้เกี่ยวข้องต้องเร่งจัดการและทบทวนความเสียหาย กำลังเป็นหมดเวลา
หมดเวลาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญมิสกาเบรียล่าด้านหน้าเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะคุณมีเวลาสามสิบวินะคะ เริ่มค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราจำเป็นจะต้องปรับโครงสร้างของราคาที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เคยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมายมาก่อน ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะคะจำเป็นต้องศึกษาและก็ทำความเข้าใจจุดๆนี้มาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนไทยแทน รวมถึงภาครัฐจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมที่เป็นรูปธรรมในการควบคุมราคาดังกล่าวให้นักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถจับต้องได้มากกว่าการสนับสนุน
หมดเวลาค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ Miss Ariela ค่ะ เชิญค่ะ
ทีมงานด้วย
คำถามนะคะถามว่า
ดิฉันได้ยินคำถามถามหมดแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่ได้ยินอ๋อไม่ได้ยิน
ถ้าคุณพร้อมแล้วสัญญาณจะดังนับตั้งแต่บัดนี้ค่ะ
ดิฉันมองว่านอกจากการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวไทยออกมาเที่ยวทะเลไทยให้มากขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่ผู้มีอำนาจและหน้าที่ในไทยควรทำนั่นก็คือการแก้ไขระบบโครงสร้างต่างๆของไทยนะคะ ให้เอื้ออำนวยและเป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวไทยมากขึ้นนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าปัญหาการท่องเที่ยวไทยตอนนี้นอกจากการที่เราไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วเนี่ยโครงสร้างต่างๆของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยไม่เอื้ออำนวยและไม่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวไทยเลย อย่างเช่น ปัญหาค่าโดยสารที่สูงเกินไปค่าอุปโภคบริโภคที่สูงเกินไป ปัญหารถ
ขอบคุณมิสอเมริกามากนะคะ และนี่คือสาวงามทั้งสามท่านนะคะค่ำคืนนี้มงกุฎอันทรงเกียรติของเราจะเป็นของใคร
เกียรติค่ะ
อ๋อ แฟนนางงามนะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
เสียง
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะผลคะแนนได้อยู่ในมือดิฉันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นน่าดูเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะขอประกาศรองชนะเลิศอันดับสอง Miss Lok Lok สองพันยี่สิบ ได้แก่ Miss Paulina มงทิพย์มงทิพย์มงทิพย์
เราต้องมาอยู่
ขอให้มิสอาริอาน่าและมิสกาเบรียล่าเดินขึ้นมาข้างหน้านะคะ มือกันนะคะ และมิสล็อกล็อกสองพันยี่สิบ ได้แก่ มิสกาเบรียล่าอันนี้เป็นรุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่ปีที่แล้ว
อ๋อให้กูเป็นรุ่นพี่ด้วยกูไม่ได้รางวัลด้วยกูเป็นรุ่นพี่ด้วย
และยินดีกับมิสกาเรน่านะคะ คนที่จะมาเชิญมงกุฎอันทรงเกียรตินะคะ ได้แก่รุ่นพี่นางงามปีที่แล้วนะคะ Miss Lok Lok สองพันสิบเก้า นะคะ Miss เจลยา ขอเชิญมิสเจลยานะคะ มาพร้อมกับรองปีที่แล้วนะคะ Miss Lok Lok สองพันสิบเก้า นะคะ ยินดีด้วยนะคะ Miss Lok Lok สองพันยี่สิบ นะคะ จะได้นะคะมงกุฎเพชร จะได้มงกุฎเพชรนะคะจาก Beauty เจมเรืองศักดิ์นะคะ มูลค่านะคะ สิบแปด ล้านบาทนะคะ และพร้อมสายสะพายนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับชุดไก่ KFC นะคะ ไก่เติมสุกนะคะ เป็น bucket มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ทานฟรีไปเลยนะคะหนึ่งปีเต็มพร้อมช่อดอกไม้จากสุริยาหีบสมนะคะ อันนี้เป็นรองจากปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ Miss Lock Lock สองพันสิบเก้า นะคะ ยินดีด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะให้ Miss Lock Lock สองพันยี่สิบ กล่าวอะไรหน่อยค่ะ รวมทั้งพี่ปีที่แล้วนะคะ สองพันสิบเก้า ฝากอะไรถึงน้องที่จะดำรงตำแหน่งในปีนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรางวัลนี้สองมงกุฎนี้นะคะต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะคะผู้สนับสนุนเราอย่างเป็นทางการนะคะ KFC ชุดไก่เติมสุขค่ะ
ค่ะยินดีกับน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม แอล ที นะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ คุณอยากเป็นครอบครัวเดียวกับเราก็อย่าลืมติดตามล็อกล็อกนะคะ ปีหน้าการประกวดจะมาในรูปแบบไหนรอติดตามได้เลย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทุกอย่างนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะกับล็อกล็อกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พอดี รายการมีสองภาษาค่ะ รบกวนอีกภาษาหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะอ่าเออใครนะคะอยากอยู่ประกวดนะ เออมิดมิดล็อกล็อกไทยแลนด์ไม่ไม่ต้องห่วงค่ะ ปีหน้าเดี๋ยวยั่งเลยนะคะ สวยแบบหน่องนะคะ ก็มาเต็มตัวนะคะแล่รายการนะคะ แล้วก็กลับไปฝึกฝนนะคะฝึกได้เลยค่ะ แล่แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างนะคะแล้วเจอกันไหมค่ะเศร้านาเศร้าต่อไปเศร้าไหนเดี๋ยวมาก็รอติดตามนะคะ อย่าลืมขอบคุณมากค่ะล็อกล็อกวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
I wanna go.
Excuse me, I think this one is mine. Oh really? I'm sorry about that. Yeah, do you have a pink luggage? Oh, it's the same.
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทุกคนได้หมดแล้วและนี่คือ
ไอดียังไม่ทันอะไรก็คือจะมีเนื้อคู่แล้ว แค่นี้
ล็อกล็อก